นะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้เมย์ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเดินนะคะสุขภาพกันที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะร.9นะคะสวนหลวงเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆค่ะก็ตั้งอยู่ในเทศบาลเมืองปทุมธานีนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะเข้าไปภายในสวนกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ตอนแรกเมย์ก็ว่าจะไลฟ์สดเนอะแต่ว่าสภาพบรรยากาศรู้สึกว่ามันจะไม่ฝนมันจะตกนะคะก็กลัวฝนตกนะคะก็เราจะทำคลิปเป็นคลิปไปดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะมาเริ่มเดิน เพื่อสุขภาพด้วยกันกับแอดเมย์นะคะเข้ามาเราก็จะเจอป้ายนะคะก็ปทุมธานีต้องมีบัวนะคะประกอบด้วยอ่างบัวแล้วก็นี่นะคะป้ายแท่นบัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องไปที่ไหนเจอ <laughs> สัญลักษณ์นี้ก็คือปทุมธานีของเรานะคะทุกที่ก็มีบัวนะคะเป็นสัญลักษณ์เป็นอ่างสัญลักษณ์ของ ปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้โหนะคะวันนี้เราก็มีน้องๆมาต้อนรับอยู่กลางสนามเยอะเลยนะคะเพื่อนๆลมโชยพัดโชยเย็นชื่นใจนะคะเนี่ยนะคะดูจากบรรยากาศที่กิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้ต้นไม้ไว้เอ็นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็คง เดิน เยอะไม่ได้นะคะดูนะคะเพื่อนๆค่ะดูฟ้านะคะท้องฟ้า ฉ่ำมากๆเลยนะคะดูน้องๆนะคะน้องๆ <laughs> น้องๆก็ไป ยืนอยู่กลางสนามนะคะก็เอาบรรยากาศโดยรวมทั่วไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็ จะเดินตั้งแต่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็มาออกทางประตูด้านนู้นนะคะ ก็ จะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่ากลัวฝนจะตกนะคะแต่บรรยากาศมันดีนะคะแต่ฉ่ำนะฉ่ำมากเลยท้องฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะไม่มีแดดนะคะฟ้าฉ่ำมากๆเลยก็จะเดินตรงโซนกลางตัดทะลุไปเลยนะคะแล้วก็แผนกล้องไป ซ้ายขวานะคะก็จะได้แบบ ให้เห็นวิวบรรยากาศนะคะ ยามเช้านะคะก็ไม่เช้าแล้วนะคะสายแล้วนะคะตอนนี้ ก็เป็นเวลา9 โมงเช้าแล้ว บรรยากาศนะคะภายในสวน ก็ร่มรื่นนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ก็มาดูแลเนาะ มาดูแล วันนี้ก็คงไม่ต้องได้รดน้ำนะคะอาจหรือว่าอาจจะรดไปแล้วนะคะเพราะเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆมุมตรงนี้ก็จะเป็นแบบร่มรื่นนะคะเพื่อนๆค่ะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะคะแนวต้นไม้ น้อยใหญ่นะคะด้านนู้นก็ติดกับอาคารบ้านเรือนของประชาชนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวดูก่อนอาจจะทะลุออกทางด้านหลังนู้นเลยนะคะก็กลับบ้านเลย เพราะว่าฝนมามืดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ บรรยากาศ สดชื่นนะคะสดชื่น คนไม่กล้ามาเดินเลยนะคะวันนี้น้อยมากนอกจากคนที่อยู่บ้านใกล้ใกล้นะคะเพราะว่าฝนมานะคะฝนมา มีว่าพายุจะเข้านะคะก็ตกจากที่อื่นแล้วนะคะก็ยังมีคน ออกกำลังกายประปรายนะคะเพื่อนๆค่ะ ร่มรื่นมากๆนะคะวันนี้แดดไม่มีนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ร่มนะคะร่มแล้วก็ลื่นนะคะร่มแล้วก็ลื่นนะคะเพื่อนๆ อากาศนะคะ ก็กล้องจะไวนิดนึงนะคะแอดเมย์เดินนะคะเพื่อนๆค่ะเดินนะคะ แผนกล้องให้ดูไปทั่วบริเวณนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าวันนี้แอดเมย์ทำเวลามากๆเลยนะคะเพราะว่า <laughs> ฝนนะคะจะหยดจะย้อยมาแล้วนะคะเพื่อนๆฝนแบบจะหยดจะย้อยลงมาจากท้องฟ้าเลยนะคะนี่นะคะ บรรยากาศ <laughs> วันนี้น้อยเลยนะคะคนมาออกกำลังกายน้อยมากเพราะว่ากลัวฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เมย์คงเดินไม่ทั่วทุกซอยนะคะเพราะว่า กลัวฝนนะคะกลัวฝนนะคะ นี่ ลมโชยมาแล้วนะคะ นี่นะคะโอ้ว้าวสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะ ดูนู้นต้นอะไรไม่รู้นะคะดอกเป็นสีขาวนะคะ สูงลิ่วเลยนะคะสูงเสียดฟ้า <laughs> สูงเท่ายอดตึกเลย นี่ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไม่มีแดดนะคะวันนี้แดดไม่มีว้าวเราเจอน้องกระรอกนะคะ นี่นะคะ ว้าวเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ หนึ่งตัวนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องลงมาข้างล่างเลยนะคะนี่นะคะ ว้าว เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งนะคะแต่ว่า ไม่ทราบไปไหนแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ยังอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ หยุดชมความน่ารักของน้องกระรอกกันนะคะ ที่ตรงนู้นไม่ทันนะคะ ตรงนู้นรู้สึกน้องไปแล้วไปไหนแล้วนะคะนี่นะคะตัวนี้เชื่องนะคะเพื่อนๆค่ะขนาดเอ็ดเมย์ <laughs> ยืนคุยอยู่ใกล้ๆน้องก็ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ ดูนะคะ ความน่ารักของเขาไปแล้วขึ้นต้นไม้ไปแล้วนะคะ <laughs> ขึ้นต้นไม้ไปแล้วดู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 ด้านหน้า ดูความน่ารักของน้องนะคะว้าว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 ขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นต้นไม้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ดึงภาพกลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น้องขึ้นต้นไม้และส่งน้องขึ้นต้นไม้กลับไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ก็จะเดินต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็บรรยากาศก็มืดครึ้มมากๆเลยนะคะ ฝนนะคะเพื่อนๆค่ะ ครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้ม ก็พร้อมตกนะคะ พร้อมตก ก็เมย์ก็จะเดิน เลาะอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าจะออกทางด้านนี้มันก็จะไกล เมย์ดูอีกทีนะคะว่า จะออกด้านไหนดีนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ สูงใหญ่นะคะ น่าจะอายุหลายอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นร่มเงาที่ดีเลย นี่ก็จะติดกับด้านนี้ก็จะเป็นธนาคารนะคะ ซอยธนาคาร มีทางทหารไทย แล้วก็กรุงศรีนะคะ ธนาคารติดๆไทยพาณิชย์ออมสิน ก็หลากหลายนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนี้จะเดินไกลไหม สงสัยจะต้องออกด้านเดิมนะคะเพื่อนๆ โอ้ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินกันพอสังเขปนะคะ เพราะว่า <laughs> ฝนมามืดมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็คนก็รีบออกจากลาน สนามกันตรงนี้ก็ถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ถ่ายหนังกันนะคะ ถ่ายหนังกัน เมย์ก็คงไม่ได้เข้าไปใกล้นะคะเพื่อนๆ ก็จะยืนดูอยู่ห่างๆนะคะเพื่อนๆค่ะเขาถ่ายทำภาพยนตร์กัน ใช่ไหม ถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะเพื่อนๆเราก็ เมย์ก็จะเดินเลี่ยงนะคะ นี่เขาถ่ายทำภาพยนตร์กัน ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะเมย์คงไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเขาถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะ เราก็จะเลาะนะคะ จะเลาะสนามนะคะ เดินเลาะ ออกไปด้านนี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็เขาถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็นึกว่าเป็นคนมาออกกำลังกาย เอ้าพอเดินมาใกล้ๆ เอ้าเขาถ่ายหนังกันนะคะ ถ่ายหนังสั้นกันนะคะ ละครสั้นกันนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหมืดครึ้มมากๆเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศนะคะครึ้มครึ้มครึ้ม ครึ้มมากครึ้มมายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ สงสัยเมย์จะต้องรีบกลับแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า บรรยากาศมืดครึ้มมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงก็เมย์ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะมาล้อเดินนะคะ สูดบรรยากาศสดชื่นกันที่สวนสุขภาพนะคะสวนหลวงร.9ปทุมธานีไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much, my friend, for you support my May channel all the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye. Love you. Love love นะคะ Bye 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 bye.